อยากได้วิธีให้นกกรงหัวจุกร้องเร็วๆไวๆใช่ไหม ได้นะครับผมคลิปนี้ผมมา มารวมให้นะครับผมทำให้นกกรงหัวจุกสู้ไวขึ้นไวร้องไวนะครับผม อ่าสวัสดีครับพบกับผมซันนกกรง channel นะครับผมอ่า ที่จะทำให้นกมันร้องไวสู้ไวนะครับผมมันก็มี หลายวิธีนะครับผมอ่าเพราะว่า มันต้องขึ้นด้วยสภาพร่างกายสภาพจิตใจของนกเองด้วยนะครับผมเพราะว่านกพวกนี้นะครับผม ถ้าไม่สบายกายไม่สบายใจไม่คึกจริงอายุไม่ได้ ขนมันไม่ถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าอัตราการลงอัตราการสู้มันก็จะลดลงไปด้วยนะครับผมอ่าก่อนอื่นเลยนะครับผมก็ให้เราเลือก นกที่มันร้องเร็วมาก่อนนะครับผมแล้วก็เอามาทำร่างกายเอามาทำอะไรแบบนี้นะ ถ้าเพื่อนๆร้องนกที่ร้องช้ามาแล้วนะครับผมอัตราในการที่จะร้องเร็วขึ้นมันไม่มันไม่มากนะครับผมนั่นก็คือ เราหาที่นกต่อดอกเร็วมาแล้วนะครับผมหรือว่านกเบิ้ลหรือว่านกที่ ออกจะเบิ้ลนะครับผมอ่าออกลูกเบิ้ลเยอะเบิ้ลอาชีพอะไรประมาณนี้นะขั้นเลขนะครับผมอ่าเราเราคัดนกแบบนี้มาก่อน เหตุผลที่ผมบอกให้คัดนกแบบนี้นะครับผมเราจะอ่าพูดง่ายๆนะนกมันจะเก่งไม่ยากนะครับผม อ่านั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่เหลือนะ อยู่ที่ฝีมือของเรานะเรามาแต่งเรามาทำนะครับผม คลิปนี้ผมก็มาทำหลังบ้านสักหน่อยนะครับผมเป็นหลังบ้านในสวนนะครับผม อ่าบรรยากาศก็จะชิวๆหน่อยนะครับผมอ่าขั้นแรกนะก็ให้เพื่อนๆนะครับผมไป หานกเก่งเหมือนที่บอกนะครับผมอ่าแล้วเราจะมาทำขั้นแรกเราจะทำร่างกายนะครับผมอ่าร่างกายนะ โดยเราต้องคัดเลือกอาหารด้วยนะครับผมคัดเลือกอาหารนะ อ่าโดยอาหารที่เราจะให้กินนะทำให้นกขึ้นไวทำให้นกสู้ไวนะครับผมเราจะเลือกอ่า อาหารที่เป็นผลไม้สูงนะครับผม ผมก็แนะนำไปพวกซูพีมพวกโจโจ้นะครับผม อ่านี่เคล็ดลับเอาตัวอาหารก่อนนะครับผมทำให้นกสู้ไวทำให้นกร้องไวนะ อ่าแล้วก็ในตัวอาหารเราจะไม่ให้กินแบบเปล่าๆนะครับผมเราจะต้อง เอาไข่แดงนะช้อนเฉพาะไข่แดงของไข่ไก่แจ้นะครับผมตีแล้วก็ผสมไปในอาหาร นะครับผมไอ้นี้มันจะทำให้นก คึกไวสู้ไวนะครับผมเพื่อนๆลองดูนะ เหมือนไก่แจ้นะครับผมไก่แจ้มันจะสู้มากมันจะดุมันจะด้นนะครับผมเราเอาไข่แดงของมันนะตีผสมไปในอาหาร ไปตากแดดแล้วมาให้กินอ่าอันนี้มันจะสู้ไวขึ้นแน่นอนนะครับผมแล้วมันจะลงขึ้นไวด้วยนะครับผม นี่คือเทคนิคแรกนะครับผมก็คือเราบีบจาก ตัวอาหารนะครับผมเทคนิคต่อไปนะครับผม นกกรงหัวจุกพวกนี้นะครับผมเราจะต้องสร้างอ่า เราเราต้องสร้างอาการให้มันนะครับผมก็ให้มันฝึกหัดตีตัวอื่นนะครับผมนกกรงหัวจุกนะ ถ้ามันได้ตีตัวนู้บ้างตัวนี้บ้างมันได้ มันจะคึกนะครับผมเพราะว่ามัน เราเอาไป อ่าปล่อยกรงบินนะแล้วหานกมาแขวนตามหัวตามที่ต่างๆนะ แล้วให้มันได้บินไล่ตีนะครับผมนกพวกนี้จะคึก คึกเป็นสองเท่านะครับผม อ่าอันนี้เอาไปฝากไว้ได้นะนกถ้ามันได้จิกมันได้ตีมันจะดุนะครับผม อ่าแต่อย่าปล่อยให้ตีกับตัวอื่นแบบปล่อยตีเลยนะครับผมเดี๋ยวถ้ามันเพใจจะมายากนะเราปล่อยให้มัน ไล่ไปตีตัวนู้นบ้างไล่ไปตีตัวนี้บ้าง มันอยู่ในกรงบินอิสระมันเยอะวิธีนี้ก็ได้ผลกันเยอะนะครับผม ต่อกันนะครับผมทางสภาพอาหารสภาพการแต่ง อีกอีกอย่างหนึ่งที่ผมเคยย้ำมาตลอดมันสำคัญนะครับผม โดยการกดนกนะเอามันนะครับผมแขวนตั้งไว้กับที่แล้วเอานกตัวอื่น มาแขวนต่ำๆไว้ที่มันนะครับผม อ่าเพราะว่ามันได้กดมองจากข้างบนลงข้างล่างกดทุกวันทุกวันทุกวันนะครับผมทั้งสามสี่มุมนะ วิธีนี้ก็โคตรสุดยอดเลยนะครับผมเป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่ดีนะครับผมอันนี้ก็เพื่อนๆฝากไว้ ไปลองดูกันได้นะครับผมคือเราให้กดทั้งสี่ด้านเลยนะครับผมพอเราให้นกกรงหัวจุกกดแล้วใช่ไหม นกมันจะคึกมันจะฮึกเหิมนะครับผม อ่าอันนี้ต้องการอยากให้ได้จุดนี้นะครับผมนกมันจะคึกนะครับผม แล้วก็นกกรงหัวจุกที่ว่าอยู่กับ ตัวเมียก็ดุมากเหมือนกันนะครับผม อ่าตามคู่ผู้เมียอ่าอันนี้เพื่อนๆลองไปศึกษากันดูนะครับผมเพราะว่า นกพวกนี้ถ้าแยกเมื่อไรนะมันจะร้องมากมันจะร้องเยอะนะครับผม อ่ามันเป็นห่วงไงอ่าแล้วก็นกกรงหัวจุกนะ ธรรมชาติของนกกรงหัวจุกอยากจะให้ร้องดีๆนะครับผมปล่อยที่กว้างๆนะครับผมอ่า ร้องเต้นลิกเมื่อไหร่จับใส่กรงมาไว้ไปเข่งนะครับผมอ่า วันนี้ก็รวมวิธีให้หลายอย่างนะ นกจะดีนกต้องดีมาจากภายในนะครับผมข้างในจะต้องแข็งแรง อืมสุขภาพพละกำลังจะต้องแข็งแรง แล้วก็อีกอย่างนึงที่อยากจะฝากไว้นะครับผม อ่า หลีกเลี่ยงการเทียบนกบ่อยๆนะครับผมสำหรับอ่าคนที่ ยังไงอ่ะคนที่เพิ่งเล่นนะจะส่วนมากจะชอบเทียบนกนะครับผมเวลานกมันเพแล้วไม่สู้แล้วก็จะเลิกเลี้ยงไปอันนี้ก็ อันนี้ต้องต้องฟังไอ้ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับผมอ่า ผมก็ได้รวบรวมข้อมูลนะให้เพื่อนๆได้ไปลองใช้กันดูนะครับผม อ่าเพื่อเป็นแนวทางเอาเป็นว่าเป็นแนวแนวทางดีกว่านะครับผม อ่าการที่นกมันจะสู้ไวนกมันจะอ่าร้องไวนะ ให้เพื่อนๆคิดว่าร่างกาย สภาพจิตใจ อ่าหลายๆอย่างนะครับผมหลายๆปัจจัยมันจะทำให้นกดีขึ้นนะครับผม แล้วก็ ถ้านกร้องเสียงไม่แหบเอ้ยนกร้องเสียงแหบอะไรก็ผมเคยบอกไปวิธีนึงแล้วนะน้องถามมาเมื่อคืนนะ ก็คือให้เอาลูกอมฮอนนะครับผมอ่าอย่ารดน้ำผึ้งนะอย่าเอาไปเอารสสีขาวรสเผ็ดนู้นะ ไม่ดีนะครับผมเอารสน้ำผึ้ง ตีบดให้ละเอียดแล้วก็ผสมกับน้ำไปให้นกกรงหัวจุกกินนั่นก็จะช่วย นกเสียงไม่เกี้ยงนกเสียงแหบได้ชั่วขนาดเลยนะครับผม อ่าไม่ใช่ชั่วขนาดเลยยาวเลยนะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้นะ ถ้าอยากให้นกขึ้นไวๆหลีกเลี่ยงการเทียบนะครับผมหลีกเลี่ยงการเทียบนกก่อนนะครับผม ต้องให้คึกจริงๆมาจริงๆแขวนห่างเลี้ยวลงขยับเข้าไปเรื่อยขยับเข้าไปเรื่อย อันนี้ใช้ได้จริงนะครับผมอ่าฝากไว้ให้ไปลองๆกันนะครับผม ฝากไว้ให้คนที่ไม่รู้นะคนที่รู้ก็รู้ไปนะ อ่าแล้วก็ อ่านกกรงหัวจุกที่ดีก็คือจะขึ้นอยู่กับการที่เราเลือกตอนแรกเลยนะครับผม อ่าเราเลือกนกกรงหัวจุก ได้ตัวที่ดีได้ตัวที่เด็ด ได้หัวมาอันนี้ฝากไว้เลยนะครับผมมันก็จะขึ้นไม่ยากนะครับผม อัตราในการที่ว่านกจะเก่งโอกาสเยอะนะครับผมก็คือ นกที่เพื่อนๆส่งมาให้ทางหลังเช็ดส่วนมากจะเป็นนกสภาพขนไม่เต็ม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อายุไม่ได้อันนี้นะครับผมก็เลยมาขอเตือนทุกคนนะครับผมจะซื้อนกหนึ่งหนึ่งตัวนะครับผมอย่าสักแต่จะซื้อนะครับผมเพราะว่าเพื่อนๆจะต้องเลี้ยง และก็ชำนานมากนะครับผมถ้าเพื่อนๆอยากชำแป๊บเดียวเพื่อนๆก็ต้องตัดสินใจในตอนซื้อให้ดีที่สุดก็คือได้สภาพขน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สภาพจิตใจสภาพอายุแล้วก็พูดง่ายๆคือนกไม่ประสบปัญหาทางด้านสุขภาพและเพื่อนๆจะสนุกกับการเลี้ยงอันนี้ก็ฝากไว้ให้คิดนะครับผมเอามาฝากนะ เพราะว่าผมก็รวบรวมข้อมูลจากที่เพื่อนๆทักมาหลังบ้านนะ ก็มาจัดให้เพื่อนๆในช่องนะครับผมอ่า สำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมเพื่อ รับชมข้อมูลที่ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็จะมีข่าวนกกรงหัวจุกมาออกให้ฟังเรื่อยๆตลอดนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ